ลีลามีสัปดาห์นี้เราขอพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับหนึ่งในมณฑลแห่งแดนมังกร อาณาจักรแห่งขุนเขา และตะเกียงแห่งวัฒนธรรมเอเชีย ที่นี่ กุ้ยโจว
นั่งรอรถไฟคุณผู้ชมครับ เป็นรถไฟความเร็วสูง วันนี้จะไปมณฑลกุ้ยโจวฮะไปเมืองจุนอี้คุณผู้ชมครับ เป็นเมืองเก่าโบราณเลย แต่วันนี้จะเล่าเรื่องรถไฟก่อนฮะที่นี่เป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงคุณผู้ชมครับ จะขึ้นที่แพลตฟอร์มนี้ตัว 5B เข้า gate นี้ไปนี่ผมมีตั๋วเรียบร้อยแล้ว รถไฟที่นี่ถือว่าทันสมัยที่สุดแล้วนะฮะตอนนี้จีนเนี่ยค่อนข้างจะทันสมัยมาก แบ่งเป็นถึง 4 เกรดทีเดียวคุณผู้ชมฮะถ้าช้าที่สุดเนี่ยจะเป็นขบวนที่ขึ้นต้นด้วยตัว C นะฮะจะวิ่งอยู่ประมาณแถวๆ200นะฮะแล้ววิ่งอยู่ระหว่างเมืองในมณฑลประมาณนี้ แต่เราวิ่งข้ามมณฑลเราจะไม่ไปตัว C นะฮะเร็วกว่านั้นนะฮะประมาณ 250เนี่ยจะขึ้นด้วยรหัสตัว D dog แล้วถ้าเร็วกว่า D dog จะอยู่แถวๆ300 250ถึง300เนี่ยจะเป็นตัว G ของเราเป็น G คุณผู้ชมเห็นไหม G 2892 2894เนี่ยของเราจะเป็นตัว G จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ350 เดียวเฉลี่ยอยู่แถวนั้นฮะแล้วจะมีเร็วกว่านั้นอีกเป็น G พิเศษ เราเรียกว่าขบวนฟู่ชิง ฟู่ชิงนี่จะ 350 ขึ้นไปเลย อันนี้จะเร็วมากจะวิ่งเฉพาะช่วงที่ไม่มีเขาเป็นช่วงเรียบๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมจะวิ่งได้ค่อนข้างเร็วมากเลยเขาเรียกขบวนฟู่ชิงนะฮะ700-800 กิโลคุณผู้ชมใช้เวลา 3 ชั่วโมงนิดๆเองนะฮะวิ่งไปเมืองจุนอี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าใช้จ่ายก็ประมาณ 260 กว่าหยวนนะฮะที่จะไปสามารถซื้อออนไลน์ได้ประมาณนี้ รถไฟค่อนข้างสะดวกมาก ต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าจีนเนี่ยพออยู่ดีๆก็ขยายรางเพิ่มเติมอยู่ดีๆก็ขยายขึ้นมา 5 เท่าเลยนะ ประมาณปี 2018 โดยประมาณตัวกิโลทั้งหมดเนี่ย 132,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวทั่วประเทศจีนเลยทีเดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถไฟข้างในเนี่ย สะดวกสบายแค่ไหนนี่คือขบวน G ไปกันเลยครับ อ้าวเริ่มต่อแถวแล้ว เราไปขบวนนี้ครับด้านหน้าเลยฮะเชิญฮะ คุณผู้ชมวิวสวยมากวันนี้ ตอนนี้ยังเท่าไหร่ เวลา 8:20 วิวสวยมาก นี่เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับโอ้โหคุณผู้ชมสวย รถไฟความเร็วสูงเนี่ยวิ่ง เชื่อมเมืองทั้งหมด 550 เมืองทั่วแผ่นดินจีนเลยคุณผู้ชม รถไฟก็มีความสะดวกมากนะครับมีห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยนะครับที่วางกระเป๋าใบใหญ่ตัวเก็บสัมภาระด้านบนนะครับก็มีเจ้าหน้าที่คอยเดินดูแลตลอดนะครับ ดูว่าวางเรียบร้อยไหม ถ้าวางไม่เรียบร้อยเขาก็จะจัดการเก็บเข้าไปให้ตรงนี้ดีมาก แล้วมีเจ้าหน้าที่คอยเดินเข้ามาถามไถ่ตลอดเวลาว่าลงที่ไหนยอดเยี่ยมเลยฮะประสบการณ์นั่งรถไฟความเร็วสูงของจีนนี้ คุณผู้ชมครับลงจากรถไฟความเร็วสูง 600 กว่ากิโลเมตรเดินทางมาไม่กี่ชั่วโมงถึงที่นี่เมืองชวนยี่มาถึงนี้ก็ต้อนรับกันด้วยอาหารภาค ทางเหนือนะฮะทางเหนือของมณฑลกุ้ยโจวเราอยู่ที่ภัตตาคารชื่อชวนยี่เยินออกเสียงประมาณนี้นี่เป็นอาหารประมาณทางเหนือของมณฑลคุณผู้ชมบนโต๊ะนี้ทั้งหมดเนี่ยที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมมื้อนี้คือนี่คุณผู้ชมมันคือหัวไชเท้าแต่ว่าเป็นหัวไชเท้าดองพืชหัวที่นี่ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเป็นพืชหัวที่ อุดมสมบูรณ์มากนะฮะเนื่องจากว่าดินที่นี่เป็นดินภูเขานะครับแล้วก็ดินที่นี่ปลูกพืชหัวอร่อยมากมันฝรั่งเนี่ยก็อร่อยคุณผู้ชมฮะนี่มันฝรั่งด้านหน้าผมเนี่ยอร่อยเลยล่ะหน้าตาธรรมดามากเดี๋ยวดูกันรสชาติเป็นยังไง มีเปรี้ยวท้ายๆแล้วก็มีเผ็ดมีความเป็นขิงอยู่ในนี้เบาๆคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสมาภัตตาคารนี้คุณผู้ชมฮะนี่เมืองนี้เลยของดองแบบนี้อร่อยมากส่วนเมนูรอบๆนี้คุณผู้ชมฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูพื้นบ้านหมดเลยนะฮะผักออร์แกนิกไก่เห็ดหูหนูนะครับเห็ดหูหนูนี่มาจากยูนานนะฮะอันนี้เป็นหมูสามชั้นผัดเหมือนผัดกะเพราอ่ะผัดพื้นบ้านเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยเหมือนผัดกะเพราเลยชิมหน่อยแล้วกันอาหารที่นี่ก็ทานกับข้าวเหมือนกันนะครับถ้าไปทางบางเมืองก็จะทานกับหมี่ที่นี่ก็ทานกับข้าวใช้ข้าวทานข้าวสวยเป็นหลัก กรอบๆเค็มๆหอมๆอร่อยคุณผู้ชม อันนี้เหมือนกับในหมูสามชั้นถ้ามาเมืองจีนเนี่ยถือว่าเป็น อาหารล้ำค่าที่สุดแล้วเนี่ยเป็นหมูตุ๋นนะนี่ก็ตุ๋นกับมันฝรั่ง สุกพอดีแล้วก็หอมเครื่องเทศเบาๆ พืชหัวอีกอย่างหนึ่งคือรากบัวฮะนี่ปลูกที่นี่เหมือนกันเป็นรากบัวที่ ชโลมน้ำผึ้งมานะ ลองดู เป็นรากบัวที่หอมมากคุณผู้ชม นี่คืออาหารหนึ่งมื้อกลางวันคุณผู้ชมครับที่เมืองชวนยี่นะครับเป็นอาหารทางเหนือของมณฑลนะครับรสชาติเนี่ยต้องเรียนว่าพื้นบ้านมากนะฮะและที่เด็ดที่สุดถ้ามาชวนยี่นี่อย่าลืมลองอร่อยมากผ่านมาชิมกันครับรสชาติแบบนี้เลยฮะ ถ้าชอบอยากจะดูอีกอย่าลืมซับ
ใคร
นี่กดกระดิ่งจะได้พบกันทุกครั้งเวลาคลิปใหม่ๆแล้วออกมานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Eliteholiday